สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฝนจะพาทำครองแครงกรอบ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแม่ฝนจะใช้แป้งสาลี เติมน้ำตาลทรายแดง กะทิ แล้วก็น้ำปูนใสลงไป ใส่ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชา เติมน้ำมันพืชลงไป 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็จะเซ็ตตัวแบบนี้ค่ะ พักไว้ 30 นาที แล้วก็นำแม่พิมพ์นะคะ มาทำให้เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะทุกคน พอเสร็จแล้วเราก็จะนำไปทอดกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปด้วยไฟกลาง นำไปทอดแล้วก็กลับน้องให้สุกสม่ำเสมอกัน สีจะได้สวยๆ น่ารับประทาน พอทอดเสร็จแล้วหน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตักพักเอาไว้ก่อน ทีนี้ก็จะนำมาผัดเครื่องกันค่ะ แม่ฝนใช้สามเกลอผัดด้วยน้ำมันให้หอม แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป เติมน้ำเปล่าแล้วก็น้ำปลา เคี่ยวไปจนกว่าน้องจะเป็นฟองละเอียดแบบนี้ค่ะ พอเป็นฟองละเอียดแบบนี้แล้วถือว่าใช้ได้แล้ว ใส่ครองแครงที่เราทอดไว้ลงไป ผัดให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน คลุกเคล้าน้ำเชื่อมกับครองแครงของเราให้เข้ากันดีนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ ใจเย็นๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะสังเกตว่าน้ำเคลือบของเรานั้นเคลือบครองแครงของเราครบทุกชิ้นแล้ว เข้ากันดีมากๆ เราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ แล้วก็ปิดเตาได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้ครองแครงกรอบเอาไว้ทานในวันหยุด จะทำกินทำขายก็ดีสุดๆ เลยค่ะทุกคนจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ฝนด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคน บ๊ายบาย